สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องลำคอเหี่ยวย่นหรือว่าผิวหมองคล้ำตรงลำคอ และใครที่มีปัญหาเรื่องผิวมือแห้งกร้าน ผิวมือไม่ขาวกระจ่างใสหรือผิวตกกระตามร่างกายไม่ควรพลาดทิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้สามารถทำได้ที่บ้านแบบง่ายๆเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะช่วยเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวต่อต้านผิวแก่ก่อนวัย และลดความแห้งกร้านของผิวนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ส่วนผสมแรกเราจะใช้วาสลีนนะคะสำหรับตัววาสลีนนะคะ เราจะใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นนีเวียครีมกระปุกสีน้ำเงินนะคะสำหรับตัวนีเวียนี้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มขึ้นมากๆเลยค่ะเราจะใช้สูตรนี้ประมาณ หนึ่ง ช้อนชานะคะ สูตรนี้นะคะ ใครที่มีผิวแห้ง ผิวเหี่ยว หรือว่าผิวแก่ก่อนวัยนะคะ สูตรนี้เขาจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดีมากๆเลยนะคะ อ่าเราคนส่วนผสมสองอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะสำหรับตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และต่อต้านผิวแก่ก่อนวัยช่วยเรื่องทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างธรรมชาติด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวประมาณครึ่งช้อนชานะคะสำหรับใครที่ไม่มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสามารถใช้เป็น baby oil หรือวิตามิน อี สำหรับบำรุงผิวได้เลยนะคะคนให้เข้ากันก่อนค่ะ เราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้นะคะ มาทาผิวนะคะ เนื้อเขาจะไม่หนาเกินไปและไม่หนักผิวเกินไปค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นผงเนื้อมะขามก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำมะขามเปียกนะคะ จะมีกรด เอ เอช เอ จะช่วยเรื่องการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ และจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระหรือว่าจุดด่างดำตามผิวหนังเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับตัวมะขามเปียกนี้นะคะ สามารถนำไปแช่ก่อนนะคะจากตัวน้ำมะขามเปียกนะคะนำมาใช้ได้เลยค่ะนี่นะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกประมาณสองช้อนชานะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นี้นะคะเขาอาจจะมีเป็นน้ำมะขามเปียกแยกตัวมานิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆผสมกันนะคะ
สำหรับสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้ค่ะสามารถใช้ทาตรงลำคอหลังมือหรือว่าบริเวณร่างกายที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งกร้านผิวไม่ขาวกระจ่างใสหรือว่าผิวตกกระได้เลยค่ะสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ โดยการที่ทาไว้ตรงที่ข้อพับนะคะ หรือว่าใต้ท้องแขนทาทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่แสบไม่คันก็สามารถใช้สูตรนั้นๆได้ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำก่อนอาบน้ำได้ยิ่งดีเลยค่ะ เนื้อครีมนะคะมาทาตรงบริเวณที่เรามีปัญหาได้เลยค่ะที่มีผิวตรงมือนะคะ แห้งกร้านนะคะ หรือว่าผิวตกกระตรงหลังมือนะคะ มาใช้ครีมนี้นะคะ มาทาให้ทั่วได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นวดวนสครับเบาๆนะคะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีให้ตัวเนื้อครีมอะค่ะเขาซึมลงบนผิวเรานะคะสำหรับวิธีการใช้สูตรนี้นะคะ สามารถทำได้สองวิธีค่ะ วิธีแรกนะคะ สามารถมาร์กทิ้งไว้แบบนี้นี้ทั้งคืนได้เลยนะคะ หรือใครที่จะล้างออกนะคะ ให้มาร์กเนื้อครีมไว้หนาๆได้เลยนะคะ ที่เราจะล้างออกนะคะ ให้ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ หรือว่าผ้าขนหนูอะค่ะ เช็ดออกก่อนหนึ่งรอบนะคะ และหลังจากนั้นก็สามารถอาบน้ำล้างตัวได้ตามปกติเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากล้างออกนะคะ ก็สามารถทาบางๆทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเราจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเนียนนุ่ม ผิวจะเริ่มมีความแบบขาวกระจ่างใสขึ้นมาเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าเราทำเป็นประจำและต่อเนื่องนะคะ ความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวเหล่านี้ลองไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ และทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ